พัฒนาการแฟชั่นยุโรป ยุค Rococo สู่ยุคVictoria ระหว่างศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบ
วันนี้เราจะสำรวจการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจจากแฟชั่นยุค Rococo ไปยังยุค Victorian ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมจากความหรูหราและฟุ่มเฟือยในยุค Rococo สู่ความเคร่งขรึมและซับซ้อนในยุค Victorian ยุค Rococo เป็นแฟชั่นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิยมในกลุ่มคนชั้นสูงของฝรั่งเศส โดยภาพจำของแฟชั่นยุคนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระนางมารีอองตัวเนตแห่งฝรั่งเศส ลักษณะเด่นคือ เน้นความหรูหราและละเอียดอ่อนผสมผสานกับศิลปะบาโรก เสื้อผ้าเน้นการประดับด้วยลูกไม้ ริบบิ้น และการปักลายอย่างซับซ้อน การออกแบบชุดผู้หญิงมีความเฟื่องฟู ชุดราตรีมักจะมีชายกระโปรงที่บานออกกว้างและการใช้ผ้าหลายชั้น เสื้อผ้าผู้ชายมีลักษณะเป็นสูทยาวแบบเสื้อโค้ทและกางเกงขาสั้นสวมถุงน่อง สีสันมักเป็นสีพาสเทลอ่อนๆ เช่น สีฟ้าอ่อน สีชมพูอ่อน สีเขียวอ่อน จะเห็นว่าลักษณะของเสื้อผ้าจะเน้นให้เห็นความหรูหราเพื่อสื่อถึงความมั่งคั่ง อำนาจ และชนชั้นฐานันดร เพราะการที่จะมีเสื้อผ้าที่งดงามต้องมาจากวัสดุที่หายาก ฝีมือของช่างตัดเสื้อซึ่งมีแต่คนในราชสำนักที่เข้าถึง นอกจากนี้ยังแสดงถึงความฟุ่มเฟือยของคนในราชสำนักที่นำเสื้อผ้ามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการสร้างคอนเน็กชันกับขุนนางคนอื่นๆ นำภาษีของประชาชนเพื่อนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง นำมาสู่การล่มสลายของราชวงศ์ฝรั่งเศส
ยุค Victoria เป็นแฟชั่นในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด หรือรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองของจักรวรรดิอังกฤษ ทำให้แฟชั่นในยุคนี้ได้แพร่หลายและเป็นอิทธิพลไปทั่วโลก ลักษณะของแฟชั่นในยุคนี้คือ เน้นความสง่างาม ความเรียบร้อย เสื้อผ้ามีโครงสร้างที่ชัดเจนและเรียบง่ายกว่ายุค Rococo ผู้หญิงสวมชุดยาวที่มีโครงเสริมด้านในเรียกว่าโคเซ็ต เพื่อรัดเอวให้เล็ก และมีกระโปรงยาวเป็นชั้นๆ เสื้อผ้าผู้ชายมีลักษณะเป็นชุดสูทที่มีเสื้อเชิ้ต เสื้อกั๊ก เสื้อโค้ทยาวถึงเข่า มีกางเกงยาว สีสันของเสื้อผ้ามักมีสีเข้ม เช่น สีดำ สีม่วงเข้ม สีน้ำตาล และสีกรมท่า ลักษณะของการแต่งกายสะท้อนถึงปิตาธิปไตย การเคร่งในด้านจริยธรรมและศาสนา สังเกตจากการแต่งกายที่รัดกุมขึ้น ออกแบบให้เหมาะกับการทำงานในบ้าน การใส่คอร์เซ็ตที่สื่อถึง beauty standard ที่เข้มงวด รวมถึงการลดความฟุ่มเฟือยในเสื้อผ้า สอดคล้องกับการเริ่มต้นของทุนนิยม และปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของชนชั้นกลาง สีเสื้อที่เน้นไปโทนเข้ม เริ่มจากพระราชนิยมของควีนวิกตอเรีย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการไว้ทุกข์สำหรับพระสวามีของพระองค์
จะสังเกตว่าแฟชั่นในแต่ละยุคสมัยนั้นมีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ โดยปรับให้เข้ากับยุคสมัย มีอิทธิพลสำคัญอย่างหนึ่งคือชนชั้นนำหรือคนที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นๆ รวมไปถึงการปรับเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตอีกด้วย เพราะฉะนั้นแฟชั่นในแต่ละยุคจึงสะท้อนถึงวิถีชีวิตและค่านิยมในสมัยนั้นๆได้
การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงสไตล์การแต่งกาย แต่ยังสะท้อนถึงทัศนคติและค่านิยมของแต่ละยุค ให้เราติดตามและเรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นนี้กัน